เอ้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ้านบ่าวสิงกะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เหลือแค่ใส่คิ้วทั้งหน้านี่กะหลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นวันที่รอคอยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอคอยว่าหลังจากที่แล้วจะออกมาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละหน้าตาหลังจากที่ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่างามเนาะพี่น้องเข้ากับธรรมชาติเหมาะเจาะเป็นเฮือนที่กระทัดรัดเนาะพี่น้องเนาะความฝันของบ่าวสิงกะเป็นจริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอมาจากเบิ่งบ้านของบ่าวสิงก็ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอนจะให้เบิ่งทางหน้าหรือว่าด้านข้างอะไรเนาะพี่น้องเนาะนะก็ถือว่างามหลายพี่น้องก็ยังเหลือแค่ใส่หน้าต่างกับบานประตูมื้ออื่นนี่ก็เสร็จสิ้นเนาะเหลือแค่ใส่คิ้วนี่เด้ในตัวนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่างามหลาย เอาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องอ่ากำลังจากที่เพิ่นมุงตัวนั้นก็เป็นคาบเช้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่ไปกินข้าวเที่ยงมาบัดนี้ก็ลงรอบบ่ายๆก็มุงแล้วเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้ก็สิแล้วมื้อนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็รอลุ้นว่าออกมาสิเป็นจังใดหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าซึ่งแม่นว่าตอนนี้ก็โอ้งามแล้วเด้พี่น้องเข้ากันกลมกล่อมเลยทั้งบ่าวแซนกับบ่าวสาลีพากันขึ้นไปเบิ่งงานเนาะพี่น้องเนาะโอ้แผ่นที่หนึ่งเนาะพี่น้องของโซนทางหน้าบาดนี้เนาะอ่าเบิ่งแผ่นที่หนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิงามส่ำใดอืมนี่แหละเอองามงามงามโอ้ขึ้นไปเฮ็ดหยังน่ะไปตรวจงานบ่อ๋อก็ได้ขึ้นไปกวดงานข่อยกวดแล้วทางน่ะมื้อเช้านี่ <laughs> โอ้
ได้ไหม
เออ
ได้ไหนสิไปที่นี่แต่สั้น
เออตัวอ่ะสบายดีเด้อสะบูนบ่าวแซนอ๋อเพิ่นขึ้นไปกวดงานบ่เมื่อกี้นี่น่ะ
ขาสั้นแล้วอะ
ขาสั่นขาส่งบ่สั่นหรือว่าขาสั่นยันตก
สันยันตก
เออ <laughs> สั่นยันตกเนาะพี่น้อง
คือสันขาเนาะ
<laughs> เอ้า
หัวก็เป็นตาย่านนี่ไปเอาขึ้นไปเทิงเรื่องน่ะ
เออเพิ่นเป็นคนอ้วนเนาะ
เป็นโล่งๆน่ะมันบ่มีแนวค้ำน่ะมันโล่งๆอย่างมัน
อืม เอ้ามุงแผ่นที่หนึ่งของโซนหน้าพี่น้อง
ยืนอยู่ใกล้เสาก็ยัง
ตอนนี้กำลังมุงแผ่นที่หนึ่งของโซนทางหน้าเนาะอ่ามาเบิ่งกันนะพี่น้องว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นสิงามปานใด
งามเนาะ
อ๋อผู้ใดเอาหยังมาในพื้นเทือนน่ะ
เป็นยังอ่ะนะ
<laughs> มีหยังอะนะ
ผู้ใด
<laughs> โอ้เจ้าคักอีหลีนี่เนาะ
บ่ได้หาซื้อมา
แพงรถขบวนเลย
ได้
เอาแสนอะไรแหล้ว
โอ้ยเราเสียอยู่ว่าบ่เพลง
น้ำแทนยังว่าบ่แพงบ่
เอาแสนประมาณหลักแสนนี่แหละ
เจ้าบ่ขึ้นอยากได้บ่
ก็อยากได้อยู่ข่อยบ่มีเงินบ่ฮอดแสนนี่แหละ
ว่าแอน แล้วเจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้
ข่อยสิไปฮักพดมาปกโทรศัพท์ข่อยมันฮ้อน
โอ้ยตลาดก็บ่เนาะ
<laughs> มันฮ้อน
อารมณ์ที่อารมณ์อารมณ์
โอ้แล้วสิโอ้สิตั้งโทรศัพท์สิหาโพดบัดนี้
แม่น
ชื่อโดนว่าเอเลย
เออ
ชื่อโดนชื่อโดน
มา บินโดด
ข่อยจะไปเอาอันพดไม้มาปกมัน
มันก็ได้ห่มแหละ
อาจจะนะโอ้ยบักหลานะ อย่าขึ้นลูก
น้ำเด้อ อ่าตัวหอดแท้ พักก่อน
เป็นไงเนาะทั้ง นั่นเอางามอยู่บ่เนาะนี่เด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี เนาะเนาะเบิ่งคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้
เออเบิ่งนำกันเด้องามหรือบ่งามนี่
อ อ่า คือทางบ่าวสลีนี่ติช่างพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงามหลายโพดพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่น
ก็ได้ว่าเฮ็ดแล้วไว้
โอ้เฮ็ดแล้วไว้ก็แม่นอยู่แล้วก็ไวแล้วก็งามพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวสลีติสองอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าติมีแนวติบ่ช่างอยู่บ่ ฮะ มีบ่ เพิ่นได้บ่จังว่า เฮ็ดข่อยงามแท้เจ้า
เอ้ยโมบ่มาเจ้าบัดนี้บักหล่ะ บ่มาเจ้าเราไปหน้าเลย
ว่าดิน้ำว่าดิน้ำมันนั่นว่าเพิ่นเคยเนาะ
เออบ่มาเจ้า ไกลๆแฮ่งคักแฮ่งงาม สีคือผ้าเฮือนบ่แซนบ่จักอันนี้
มาแบบครบเลยนะ
เฮือนเจ้าผ้ากูนี่บ่
มันไม่เข้มกว่านี้
โอ
อันนี้ตัวอ่อนตัวนี้
้
แล้วมันจะเข้มได้ตัวนี้
อืม
มันจะเข้มเข้มไปคือคือเป็นตั้งตัวนี้
คักอยู่เลยเนาะงามเนาะ
เดี๋ยวเรากองเขา
ก็โตบ่แอนพุ่นนี่
น้ำนอง
ข่อยแดดข่อยแดด
น้ำนองอยู่
ว่าสิมาเฮ็ดคันห่ม
เฮ้ยไม่ขนม
อืม เราก็นี้เราเฮ็ด
เอานี่ได้
ล้างบัวเนาะ
ซักฮ้อนเนาะ
เห็ดขนมก่อนพี่น้อง
ปาดเด้อ
เห็ดขนมเห็ดขนม
บ่ได้พอด้ามได้แล้วนะ
คือว่าอันไปเอาอันนั้นบ่มื้อเช้านี่
เอ๊ะ
น็อตบ่
เอาหนด มันบ่พอ
เท่าไรซื้อเพิ่มอีกเท่าไร
สามสิบบ่บ่หลายปานใด
เออสามสิบพัน
เลย
โดยโดย
เห็ดบอลอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดขนมก่อน
พอพอว่าบ่นี่ไล่ออกมาเลยตัวนี้เลยบ่
พอพอบัดนี้พอ พอ
เออโดยโดย
มันได้ยิ่งรอบตัวนี่มันนี้ต้องครอบ
ตัวครอบบ่
บ่โตบ่จริงเราสิขึ้นเด้น่ะ
ครอบ อ๋อ
ถ้าเจอเอาเอ็มร้อยขึ้นให้ตา
ตัวพาน่ะมันเรืออย่างเรือบ่หลาย ตัวครอบบ่ครอบจนฮอด
ระวังได้บ่จริง หอยไว้ซั่น
เออหอยไม่พูดละ
เอ๊ะหอยไว้อันอันนั้นบัว
แล้วบ่ถึงเราก็จะขึ้นเอาวิว
ถ้าอยากขึ้นนะโอ้
เฮ้ยให้วิวกันเนาะ
เราก็จะขึ้นเบิ่งมุมสูงพุ่นน่ะ
เพื่อนเราเพื่อนเราแล้วก็จะขึ้นเพื่อนแล้วเลย
เราก็จะขึ้นคือกัน โอ้
แล้วก็จะขึ้นเรือนงามคือกันเนาะ
เราก็จะขึ้นคือกันโอ้
โอ้เราบ่ได้ญาติได้เนาะเราบ่ได้ญาติคือเฮาเลย
เราบ่ได้คือเจ้านะค่ะว่าแซ่
คนละเรื่องกันเลยเนาะ
เห็นว่าบาทเรายืนค่ะ
เจ้าขึ้นต้องเป็นเขาไม่ได้ก็
ข้าไม่จะได้หัว
แหมว่าแอนเป็นห่มน่ะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เอาไว้ดิห่มนี่เนาะ
อ้าว
<laughs>
ลอง เอฟ ซี ให้เด้อบ่ตัดไม้เพิ่น
<laughs>
ล้างเพิ่นใหม่เด้อไปตัดต้นไม้เพิ่น
จะไปก้นมาแล้วเดี๋ยวจะไปตัดจะไปก้นมาเป็นเหงาเลยเนาะ
ก้นมาบนเงาเลย
ปลูกปลูกอยู่นี่เลย
ปลูกเลย
ปลูกเอาห่มเลย
เอ้ย
บ่บ่แอนเฮ็ดแล้ว
ปลูกเอาห่มนี่เลยมันว่ะ โอเค
เฮ็ดได้ฉันเนาะพี่น้องเออ
ต้นไม้เคลื่อนที่ได้นี่
ทำไม
บัดเราไปมุมนั่นเราก็สิย้ายไปอีกบ่จัก
เออ แบบว่ามันแดดนะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งทุกมุม
โอ้โดย
อืม
อ้า
เออบาด
อืม
ยากบ่สิ
นี้ห่มมันมาแต่ทางใดเนาะทางนั้นเนาะ
ฮะ
ต้นไม้เคลื่อนที่
ตอน ตอนนั้นคือบ่มีห่ม
ตอนนี้คือไงไว้เด้อ มีผมไม่เยอะ
ข้อยบ่อยากเว้าข้อยค่อยปลูกนะ
บ่ย้านบ่บ่สิง
จับเลยบ่สิเด้อ ไปเอาได้บ่
โอ้ผู้เอาเอาแขนกายอันโตนั่นเจยได้ล่ะเฮ็ด
มันบ่ยากเนาะ
คักๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็มีแต่ว่ายืนเบิ่งเพิ่นก่อนบัดนี้ เบิ่งเพิ่นมุงแผ่นที่หนึ่งของ โซนทางหน้าเนาะพี่น้อง อ่า แผ่นที่หนึ่งของโซนทางหน้าอันนี้
ไม่รู้ว่า บ่เราไปซื้อนะ
ลงบ่ โอ้ลายเฮ็ดละโงกบ่แซนเอ้ย
เออให้ละงูยอมเลย
เอาสิเฮ็ดละโงกออก
อะไรให้ให้ละงูยอม
แม่นบ่เห็นละโงก
นี่อันรถจอดเมื่อวานนี่บ่แซน
แม่นบ่
เฮ็ดละโงกอันน่ะ
เออ
มันมาจอดทำเฮ็ดละโงก
เอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน มุงแผ่นที่หนึ่งเนาะพี่น้องหลังจากนั้นมันจะออกมาเป็นจังได
จับดิบเนาะ ว่าเข้าง่ายอยู่ได้เนาะจุดจอดจุดจอดว่าจะดีซ้ำขึ้นเอาไปชื่อเนาะ
<laughs>
โอ้ เอาหาไว้ตะกล้องเพิ่นอีกแล้ว
อืม อืม
ทางบ่ว่าสิขึ้นเทิงหา
เฮ้ยเอาไปอะไรทำนี่ชุดชุดจะ
เพียงบ่
<laughs>
ได้ดิ
บ่แม่นจะเตี้ยบ่
บ่ได้บ่ได้
<laughs> ทางบ่อสิงก็ขึ้นอยู่เทิงบ่แม่นพี่น้องขึ้นให้กำลังใจ อ่าสร้างอยู่เทิง
ที่ว่าคนไปลงเมืองไปจับรถก็ได้ ตอนบนบนบานบอกไปลงเมืองเนาะ
เสียขึ้นบ่ว่าเสียนะ ขึ้นไม่แล้วไปจ้ะ เอาบ่เห็นคือของข่อยเพิ่นบ่ถึงคือเพิ่นเนาะ อ่า เอาอยู่
อืม
เออถือว่าคุ้มอยู่นะเนาะ
ในได้ก็แล้วนะเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วแล้วแล้ว
อ่า
ของผ่านงานแล้ว ผ่านแล้วนะของผ่านงาน
<laughs>
อันอ่าน้ำก๊อกน้ำก๊อกพอกับทางไปเดียวกันเลยได้บ่ทางทางแบบนี้
หักบ่ว่าสิง
ได้บ่
สูบไปที่แล้ว
เอา
แต่เพิ่นบ่ได้เอาหมวกกันนะมาให้ข่อยบ่ได้เขา ตัวกวบมา
<laughs> บ่ใช่หมวกบ่ได้
อ๋อบวกบวก
กวบ
แล้วเนาะแดด
บวกกันบ่
มันบ่เห็นเลยเด้แต่ว่าของโครงการก็บ่โครงการก็บ่ได้บ่ผ่านแล้ว
เนาะ
เอาไปซื้อก็ว่าไป
เอาตอนแรกมันสิมีมีหมวกนั่นบ่
เออท่านก็บ่เห็นนะเห็นแต่ว่าแต่ก่อน
เออ แต่ก่อนกับบ่ทางกับเจ้าได้ติบ่ค่อยบ่เห็นหมวกจังซี่บ่
เออ มันมักตัวหมวกนี่ได้แต่ว่าจังเว้ากันน่ะ ไปเพิ่นว่าแน่
โอ้ยเนาะ
โอ้แดดอีหลีพี่น้องเอ้ยแดดแดดบ่ไหว
เออ
ไปหาหลอกหมวกมาให้ค่อย ให้หลอก
<laughs> มีหมวกมันก็บ่ได้ดอกบ่เนาะ
ขนาดบ่แอนยังสนห่มเลยเนาะ
คาด
ทุกใจหมวก
<laughs> เออ
เฮ้ยก็ใส่ไว้ได้น้ำเนาะ
อืม
ใส่ไว้ดี
เพราะมัน มันมีมักสีมีตามน้องมันใส่ไว้
เออเพราะว่ากับเฮาเป่าว่านนี่ก็แบบเป่าจนมันใสได้เลยว่ะ
เบิ่งเพิ่นมุงเนาะพี่น้องเนาะ
ปูดน้ำเนาะ
บ่แอนจะนั่งอยู่ทางลุ่มเด้อพี่น้องเด้อมันแดด
เอาเต็มที่ ไอ้กูเผา
ผมว่าอะไรกระดูดมาแล้วสิว่า
เบิ่งคือว่ามันเบิดหน่อยบ่ต่ำกว่าเจ็ดพุยเลย
เออบ่าวสาลี
บ่ บ่
โทรศัพท์จะบ่ฮ้อนบ่บ่าวสาลี
เอาแต่ว่า
ฮ้อนแท้ๆไดฮะ
มันปลูกมันพอง่ายกลัวมันบ่
เพื่อจบคลิปโอ้ย
เอาแล้ว
เบิดหลายแท้
อยากระเบิดเลยน่ะ
เอาไปแผ่นเลยบ่ต้องพับ
เออมันบ่พับเออ ยัดบัดผู้หนึงป้าบ่ยังแล้วมันดีด
บาทมันสิบาทเฮาเนาะ
เออเอาจับนั่นน่ะเออ
เอาจับ
เออจับไปใช่ไหม
เออ
เออ
เอาขอยกขึ้นบาท
แผ่นแผ่นสังกะสีเออ
เอาจะระวังด้วย
อย่าอย่าเหยียบลายเด้อมอแต่นี่ทั้ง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 ลุ่มรถบาทตีนเจ้าของน่ะ เพราะว่าแผ่นมัน ลงไปเรื่อยมันอ่อนไปอ่อนไปแล้ว มัน
โอ้
งามงามแผ่นที่สองเนาะ
แดงต้องคักดีเนาะ
ตอนนั้นก็ใส่คิ้วใส่บ่ากันแล้วแล้วบัดนี้
จะถูกจะเพ่งคอยแดงไว้ก้อนดิ
ถอยออกมานอกอีกมันถอย ถอยถอยสังกะสีออกมานอก
ตัวนี้บ่
เวลาเฮาก็จับชัด มันจะบ่เฮาจะบ่ได้เหยียบอะนะบ่ถอยออกมาแผงมาเลย
เอามันมันมันซ่อนอยู่เลย
บ่ช้อนก็ถอยออกออกมาเลยอะนะ แยบออกนะ เฮาจะบ่ได้เหยียบไปได้เฮายกขึ้นน่ะนะจังว่าแบบแบบมันจ่อไปเพิ่นไปเพิ่นไปได้แล้วมันสิ ได้บ่ มันหน่อยแทนนะ มันหน่อยแทนมันลุกได้
เออย้ายออกจากกันล้มยังไง
เออ
มันบ่นะ
แล้ววันนี้เฮาเฮาใช้กันสิได้บ่นะก็เหยียบพี่บ่
ก็มาแก่ถูกันแล้วมันขูดสีมัน
เอาออกบ่บ่จริง
ย้ายออกบ่
แล้ว อ่า
บอกว่ามันแหละอุ้ย
ครับ
ได้ไงข้างนี้เนาะ
แผ่นใหญ่ดิมุ้งมาเลยเกือบแล้ว
หกแผ่นคือกันบ่นี่
หกแผ่นคือกันเลย บวกขึ้นไปที่เบาจริง เบาว่ามันชอบแผ่น อ้าว
แดงข้างนี้เนาะ
เล็บหักเลย ต้องแดงแล้วพี่น้องนี่ดู ผมแล้วฝนตกมาเลยฝนมาเลย ฝนมา
มาเลยบัด
มาล่างเลยมาล่างเลยฝน
เมื่อวานนี่ก็ขึ้นงอกวันนี้เอิ้นนะพล
อ่าเจ้า
เออ
ตักเนาะเนาะ
อ่ะ
ตักนี้
ยังข้างหน้ายังสียะ
แล้วนี่ตัวอยู่ตารางแล้วนี่
ยังสี ยังสี ยังสี
ตักนี้อยู่ตาราง คักอยู่บ่ คักอยู่แต่ยังบ่คักปานใด
งามหลายงามหลายแล้ววะ
คักอยู่
คักคักคัก
แดดร้ายแดดร้าย
มาเริ่มมุงทางหน้าแล้วปุ๊บดู มันจะตัดกันเนาะกับสีมันเนาะแต่ใส่ขอบมันตัดกันเนาะ
ใส่ของมันเนาะใส่คิ้วมันแล้วคือบ่คือเนาะ
<laughs> มันตัดกันเด้ เอองาม
เออมาแสนแล้วสีเก็บไว้โอ้ยเมื่อเห็นข่อย เอาสีนี่แหละนะคือแก้วแท้
<laughs> คืองามแท้เนาะ
งามเนาะกระหอกกระแฮกกระทัดหัด
ตัดกัน
ดีกระตัดกันคักอีหลี
ดีงามแล้ว
เนาะ
แสนห้าบ่แอน
แสนห้า เออ
หาปิดนะหาละแสน
ต้องพาเนาะ ต้องแฟน
เออ <laughs> แต่เก่าก็ว่านั่นแหละ
มีโฮมเด้อบาด
โอเคโอเคตอนนั้นแหละเรียกจังว่าน้ำเพิ่น
แล้วมันไม่ผล
เนี่ยน่ะ
ที่สั่งอันน่ะอ่า ท่อห้องน้ำให้เพิ่น
โอ้
ข่าวดีบ่
เงินบ่เงินส่วนที่เหลือที่ที่แรกๆว่าสิเอาใส่นี่แหละที่นี่ อ่าแม่คนที่เขาเงินมาทางทางมาถามหั้นนะ
อ๋อที่ว่าเดือนสองสองพันบ่
แม่นทองพันน่ะเพิ่นว่า
สมมุติมันอยู่บ่เข้าตัวนั้นดึงออกได้บ่
ถ้าบ่เฮ็ดหยังแล้วเพิ่นให้ซื้ออันนั้นมาป้าไว้เพิ่นว่า
อืมสองห้องน้ำ
คันมันอยู่เข้าตัวนั้นดึงออก
ซื้อท่อห้องน้ำมาป้าไว้ บ่แม่นก็เลยจะทำตามจุดประสงค์เพิ่นบอกหั้นนะ เพราะว่าที่แรกๆว่าสิเอาสมทบตัวนี้เนาะแต่ที่นี่ทางแม่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาเงินให้มันแล้วเบิดเลยหั้นนะ
เพราะว่ามันก็ แล้วบ่ได้
มันก็ ทำมาแล้วแหละเนาะอันนี้ก็ก็เลยเพิ่นก็ว่าทางมาถามอีกบ่แม่นก็เลยคิดว่า เอาของมาป้าไว้ให้เพิ่น เอาไว้มีงบประมาณก็ไปต่อ
เงิน อันว่าตัวอันนี้ได้เช่านี่เด้
ฮะ
เงินซื้อน็อตเช่า
เงินซื้อน็อตนะสามสิบ
สามสิบพันเนาะ
สามสิบพัน
เพราะว่าแต่มาบ่ทันพี่น้องเนาะ
เรื่องนั้นเอา
เอาเงินเงินไผเงินทางเงินเจ้า
เงินข่อย
เงินเจ้าเนาะ
เพราะว่าบ่ได้จกเงินส่วนที่อันเงินผู้ใหญ่เพิ่นมาเฮาก็บ่ได้จกมีแต่เอาเงินของ
จำนั้นแล้วโอเคบ่โอเคแล้วบอกเขา
ออกก่อน ก็ไล่จักหน่อยเบิ่งก่อน ลงมาแต่พุ่นจังไล่จักหน่อยยันเงินบ่พอ
อ่าเดี๋ยวจะ คุยกันใหม่เนาะ
แม่น
ไปจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคุยกันใหม่บัดนี้เนาะ ไปห้องน้ำเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่น
เรื่องหนึงผู้หนึงเรื่องหนึงเนาะ
ใกล้ที่เสร็จก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งอีกว่างามเป็นใดเนาะหลังจากที่มุงเสร็จนั่นแหละ
อ่า
เอาพี่น้องเอ้ยแผ่นที่สามเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ อ่าก็ยังเหลืออยู่สามแผ่นบัดนี้เนาะใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วได้นี่ ถือว่ารวดเร็วเลยได้พี่น้องเอ้ยใกล้เข้าใกล้เข้าแล้ว ความฝันของบ่าวสิงวันที่รอคอยของบ่าวสิง ใกล้จะมาถึงแล้ว รออีกไม่นาน รอแค่อีกชั่วโมงหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นแล้ว ยกขึ้นมาเสร็จยกขึ้น แดดอะไรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแอนจะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ระหว่างโซนตัวนี้กับโซนตัวนั้นข้างหน้ากับข้างหลังว่ามันสิเป็นจั่งใดหลังจากตอนที่เพิ่นมุงกับตอนบ่ทันมุงหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเลยว่าแตกต่างกันบ่อ่าแตกต่างกันส่ำใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ่าตัวนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะพี่น้องด้านหน้าเพิ่นมุงที่ยังบ่ทันแล้วเนาะอ่าก็ได้ประมาณนี้แหล้วนะพี่น้องนี่เด้อ่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งทุกมุมก่อนว่าเป็นจังไดเนาะอ่างามอยู่บ่พี่น้องเบิ่งให้เด้อในเทิงเนาะพี่น้องนี่แหละก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เด้โอ้เดี๋ยวจะให้เบิ่งโซนตัวเทิงบัดนี้พี่น้องว่ามันกินกันขนาดใดเนาะอ่านี่แหละพี่น้องได้ประมาณนี้อ่ะโซนตัวเทิงบ่อยากเทิงปานใดขาตะกล้องบ่ค่อยยาวนี่แหละตัวนี้จะเป็นโซนตัวเทิงเด้อพี่น้องเด้ออ่าโซนตัวเทิงกับตัวลุ่มพี่น้องมันกินกันทำใดนี่อันนี้จะเป็นโซนตัวเทิงเนาะอ่านี่แหละได้ประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละนี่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 นะคักแล้วพี่น้องเนาะนี่แหละตากเเอาพี่น้องแผ่นสุดท้ายแล้วบ่พอนี่
เออ
แผ่นสุดท้ายแล้วแผ่นสุดท้ายแผ่นท้ายสุดเลยเนาะ
เดี๋ยวพัดลมนี่ก็มุงเลยบัดแล้ว
เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
ยังแต่ใช้ชี้หน้าทางข้าง
ใส่หม้อตัวนี้แหละ
เออ
เดียว
แม่นใช้แต่ข้างเดียวก็ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าชี้หน้านี่ใส่แต่ข้างนี้ด้านหน้านี่บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องคือตอนนี้เพิ่นจะทำการตัดใส่แป้นลมเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นแหละอ่านี่เลยสีเฮือนก็จะออกมาประประมาณนี้เนาะพี่น้องถือว่างามอ่าสดใสขนาดเลยสีบ้านสีเฮือนเพิ่นอ่านี่แหละตึ้มหน้านี่แหละเนาะพี่น้องถือว่างามหลายงามงามเนาะพี่น้องวันที่ เอฟ ซี รอคอยวันที่บ่าวสิงรอคอยมื้อสุดท้ายมาฮอดแล้วมีบ่อนส้นฝนส้นแดดแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องทางเฮาก็ได้หลังจากนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละอ่าเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายใส่คิ้วตอนนี้เนาะพี่น้องอ่าเอาพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็จะใส่แผ่นลมเป็นแผ่นสุดท้ายแผ่นท้ายสุดเฮือนของบ่าวสิงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าทางนั้นก็แล้วแล้วทางนี้ก็แล้วแล้วก็เหลือแค่ใส่แป้นลมเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งเมื่อเราใส่แป้นลมบัดนี้ก็น่าจะเป็นสิ้นสุดท้ายเนาะพี่น้องหรือว่าสิ้นท้ายสุดหลังจากนั้นก็มีแต่ว่าใส่หน้าต่างแล้วก็ใส่ประตูเนาะพี่น้องซึ่งมื้ออื่นนี่เพิ่นจะใส่หน้าต่างกับประตูเนาะพี่น้องก็เสร็จสิ้นหลังจากนั้นก็จะเฮ็ดบันไดขึ้นบันไดสามขั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่า โอ้ทางบ่อซิงก็เทียหญ้าพุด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 อยู่เออขยันได้บ่ซิงนี่เด้ยิงจุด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 แล้วแม่นได้แล้วนะ เวลาแดดๆเวลาสองโมงปลายเนาะพี่น้องอ่าทางนั้นก็ทางสร้างแล้วแล้วอืมบ่ซิงก็เสียหญ้าจุดจุดจุดในหน้าเฮือน
คิววะหนูคิววะเนี่ยเด็กยังคนอื่นแรงบ่
เอาเพิ่นสิยิงไงล่ะพี่น้องเอ้ย
ปีนี้มีสิบสองขีดเนาะว่าบ่ไหวแล้วก็มือเดียวไม่ไหวต้องสองมือแล้วทำความสะอาดหน้าบ้านเราพี่น้องเอ้ยทางอื่นก็ได้มันมันตอนนี้มันเริ่มบดแล้วสังกะสีแล้วก็เฮ็ดไปตามพุ่มนี่แล้วเราก็พักก่อน
นี่เด้แผ่นสุดท้ายแล้วได้พี่น้องเอ้ยโอ้เข้ากันเลยบาทนี่แน่เป็นตัวนี้ตอบกันเลยบาทนี่อันเด้โอ้โดดปุดโลดอืม
บ่ได้รถมือต้นห่มเลยเนาะ
ปิ้นข้างนั้นมาเออมีตัวปิดอยู่อ่าปิ้นข้างนั้นมาก็ได้คันว่ามันบ่นั่นก็ได้
นี่ตัวครอบมันดี
เออ
ขอไล่
อ่าโดดอีกแล้ว
ตามเจ้าของ
<laughs> หักออกซะน้อยเดียว
มองปุ๊บปุ๊บบ่ได้ยินนะแม่ผมจะลงมาจากถามแล้ว
บ่แซนอยากทางนี่นี่ได้บ่เราเราจะทางเดินให้เจ้า
เอาแล้ว
เราอยากเอารถเข้ามาห่มแล้วอ่ะ
ได้
อ่า
ทางเอาหุ้มเรื่องกันได้
บ่เราเราจะทางออกเบิดเราเอาไปจอดอยู่กกบกได้
เอาแล้วนะเอาแล้วนะทางแล้วมันก็ทางแล้วมันเป็นฮุกตัวหกมาใช่หนูข้างตะกร้าเป็นเอาแล้ว
<laughs> ยันว่าเอาไว้ให้กกไม้ใหญ่เนาะ
เอานะ
อืม
ได้ได้ได้บ่เป็นหยัง
อืม บ่ค่อยว่าเอาเข้ามานี่ก็ได้บ่แซนนี่มาบ่นี่นี่มาบ่มันไปแล้วเกี่ยวไปกูบกเลยนี่เกี่ยวหันแล้วเกี่ยวมานี่เลยเนาะไปดีพอยังหลายอยู่ได้ยังบ่ได้ของที่แล้วได้งานนี่มีแต่มื้ออื่นเพิ่นแหละสิสั่งเทาอนามัยเพิ่นสั่งอันนั้นนะห้องน้ำอันละแสนห้าเอ่อเอาหกบ่เนาะหกเลยเนาะ
เออมันหกแล้วแนวน่ะ
เออสั่งให้ได้เด้อคะแนนจะให้เรามาส่งไว้ก่อนได้ไว้ก่อนบ่ได้ได้ <laughs> ระว่างอยู่ตลอดติ
มันบ่แน่แล้วพอเขาส่งมันบ่อึดแนวเขาส่ง
อืมเออก่อนเขาจะออกมาแล้วเขาจะโทรสั่งเจ้ามื้ออื่น
เออ แบบมามันเตี้ยเขาลงมาแล้วเจ้ามาถ่าเลย
แม่นแม่นพอดีเลย
เขาลงมา เอานั่นยาวแล้วก็จะจวดจ้าดเอง
เออ คันบ่เข้าคลิปโทรศัพท์ข้อยนี่ไปบ่รอดแล้วนะ
ง่าย บ่นั่นง่ายยังสั่นเลยมีหมดว่างบอน
<laughs> บ่แบตเบิดแล้วมื้อนี้นะ <laughs> อ่านสี่ดอกห้าดอกเลย จังได๋นะคือโดดลงเบิดเลย
รั่วรั่วแต่เช้าแล้วเนาะ
เออแต่เช้าเออ ยัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งได้นี่ อ่าน โดดเลยแท้น่ะ <laughs> ทางบ่สิงกาเสียหญ้าจวดจวดจวดอยู่ บ่สิงนี่มื้อแลงเดี๋ยวใส่คนมาพี่เบิดแหละเครื่องของนี่เบิ่งข้างแล้วนี่ เอาพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านของบ่าวสิงก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะสีบ้านก็งามเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆก่อนจะจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละนี่โอ้แผ่นสุดท้ายใส่เป็นลมหลังจากนั้นก็มีแต่ว่าใส่คิ้วใส่ค้างก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆก่อนก่อนจะจบคลิปเนาะ อืมนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน อ่ะ
ในวีเขาเองเนาะ
รอบด้านนะพี่น้องเนาะ
เตะเดียวก็พอละ
นี่แหละ ย่างเบิ่งจนอ้อมได้ป่ะนี่ รอบสุดท้ายแล้วได้ปิดเฮียนแล้วได้
ว่าเราจะถามถ้าสิจบว่าแต่
อ่ะ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วบัดนี้ให้เบิ่งรอบๆเลยนะพี่น้อง เสร็จสิ้นแล้วบ้านของบ่าวสิงเหลือแค่ใส่เป็นลมแผ่นสุดท้ายเนาะ อ่า นี่แหละเนาะพี่น้อง อ่า ได้ประมาณนี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้ออ่ะสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนผู้ที่เข้ามาติดตามกัน เดินทางตลอดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ย